โอ้ยมื้อแรงเราหนูติดรถเมียบ้านน้ำเพิ่นรถ เห็นยัง จงที่ว่างไปรถ เดี๋ยวไปเลย
การนำต้นกล้าปาล์มน้ำมันที่ถูกคัดแยกสภาพความสมบูรณ์เอาไว้แล้ว จำนวนตามที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อ จัดเตรียมพร้อมสำหรับการขนส่งลำเลียงขึ้นสู่ยานพาหนะ ที่จะใช้ขนส่งไปยังแปลงของลูกค้า ซึ่งในกรณีนี้นะครับ เราจะจัดให้ลูกค้าเป็นผู้จัดหาพาหนะมาด้วยตนเอง เพื่อที่จะให้เกิดค่าใช้จ่ายต่ำที่สุดน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และจากภาพที่เห็นนี่ก็คือแปลงของต้นกล้าปาล์มน้ำมันอายุ 12 เดือน ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดของสายพันธุ์จากสถาบัน ASD ประเทศคอสตาริกา เมื่อพิจารณาจากความสูงของต้น
โอ้ยแกคนไทยคนไทยลูกไหนแป้ง
จะพบว่าความสูงจะสูงพอๆกับขนาด ความสูงของคนงาน และนี่คือเคสของคุณเอกนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มรายใหม่จากพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี กับการสั่งซื้อต้นกล้าปาล์มน้ำมันจำนวน 400 ต้น แล้วก็รวมกับของคุณสราวุธ จากจังหวัดกำแพงเพชร โดยใช้การขนส่งด้วยรถ 6 ล้อ
พอแล้ว
ยอดรวมจำนวนต้นคือ 600 ขออภัยครับ 800 ต้น เป็นสายพันธุ์คอมแพคกาน่าเหมือนกันทั้งหมด
จมม้วน
และข้อมูลจำเพาะของต้นกล้าปาล์มน้ำมันชุดนี้ คือต้นกล้าปาล์มน้ำมันที่สั่งมาจากประเทศ ASD คอสตาริกา ขออภัยครับสั่งมาจากสถาบัน ASD คอสตาริกาในสภาพของเมล็ดงอก มาทำการเพาะเลี้ยงดูแลจนได้อายุ 12 เดือน แล้วต้นมีสภาพสมบูรณ์แข็งแรง โดยที่ต้นที่มีความผิดปกติได้รับการคัดแยกออกไปแล้ว ในกระบวนการที่เรียกว่าการคัตติ้ง จากจุดที่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือศูนย์ เพาะพันธุ์กล้าปาล์มน้ำมัน ของสถาบัน ASD ประเทศคอสตาริกาซึ่งจะอยู่เยื้องกับทางศูนย์วิจัยพันธุ์ปาล์มน้ำมันสุราษฎร์ธานีของรัฐบาลนะครับ จุดสังเกตก็คือ จะมี ด่านตาชั่งนะครับ ที่เห็นในภาพ เป็นจุดสังเกตง่ายๆ ในจุดที่จะเป็นประตูทางเข้าด้านหน้าของสวนปาล์มแห่งนี้ แล้วก็จะมีจุดสังเกตคือเสาไฟฟ้าแรงสูงต้นนี้ครับ ซึ่งจะมีการสร้างบนที่ดินของ แปลงเพาะพันธุ์ปาล์มน้ำมันสุราษฎร์พันธุ์ปาล์มพอดี เราจะไปสัมภาษณ์ทางคุณชบากันครับ พี่ชบาครับ แนะนำตัวแล้วก็ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
โอ้ยอย่าดีกว่า
ครับ
สัมภาษณ์เด็กดีกว่า
แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
โอ้ยอย่าดีกว่าอย่าดีกว่าไม่เอา
นะนิดหนึ่ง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 
ไม่เอาไม่เอา ไม่ดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ชบา
สุราษฎร์พันปาล์มค่ะ
อ่าฮะ แล้วสุราษฎร์พันธุ์ปาล์มเนี่ย จำหน่ายกล้าพันธุ์ปาล์มของที่ไหนยังไงครับ
ก็มาจากคอสตาริกาแล้วก็ซีราแล้วก็ของปาปัวค่ะนะ
ครับ จากที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยเรากำลังทำอะไรกันครับเนี่ย
อ๋อคัดเลือกต้นกล้าค่ะ
เป็นต้นกล้าปาล์มน้ำมันสายพันธุ์อะไรครับ
คอมแพคกาน่าค่ะ
อ่าฮะ แตกต่างหรือดีกว่าสายพันธุ์ธรรมดายังไงครับ
ก็ดีตรงที่ปลูกได้ชิดกันนะฮะ
ไร่หนึ่งสักกี่ต้นครับ
ประมาณ28ต้นค่ะ
ระยะปลูกที่
8 เมตรค่ะ
อ่าฮะ ยืนยันนะฮะว่า8 เมตรนะครับ
8
โอเค แล้วทำไมเราต้องมาจัดเรียงอย่างนี้ด้วยอะครับ
เพราะว่าก่อนจะขึ้นรถเป็นการป้องกันไม่ให้ผิดพลาดค่ะนะ
ถ้าผู้ที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับปาล์มน้ำมันเนี่ยสามารถแยกออกได้ยังไงครับว่าเป็นพันธุ์อะไรครับ
คงจะดูยากอะช่วงแรกอะนะ
ครับ
กว่าจะทราบก็ประมาณสัก2-3 ปีขึ้นแล้วค่ะ
อ่าฮะ ฉะนั้นเคยได้ยินมาว่าคอสตาริกูนี่ก็ทำนองนั้นใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่ชบา นี่คือคุณพี่ชบายังวนิเศษนะครับ เจ้าของแปลงเพาะพันธุ์ปาล์มน้ำมันของหจก.สุราษฎร์พันธุ์ปาล์มที่น่ารักมากพี่สาวของผมเองครับขอบคุณนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ครับ